สบายดีทุกคน มื้อนี้บ่าวเอ็มนอนตื่นเช้าเพราะว่าบ่าวเอ็มจะไปใส่บาตรมาใส่บาตรพร้อมกันเด้อ อย่ามัวแต่ใส่ใจ อย่ามัวแต่ใส่ใจเขาหลาย เดี๋ยวจะเสียใจฝ่ายเดียว แต่อย่ามัวกินเหล้ากินเบียร์จนเสียความรู้สึกจนลืมทำบุญทำทานให้ตัวเองเด้อทุกคน ตอนนี้บ่าวเอ็มสิพาทุกคนไปใส่บาตรพร้อมกันเด้อ ตอนนี้บ่าวเอ็มก็ลงไปถึงข้างล่างเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็หาร้านกับข้าวที่ซื้อไปทำบุญ ตอนนี้ก็เจอร้านกับข้าว ตอนนี้ก็ซื้อกับข้าวทุกคน มาใส่บาตรพร้อมกันเด้อ อย่ามัวแต่ใส่ใจเขาหลาย เดี๋ยวจะเสียใจฝ่ายเดียว สำหรับคลิปนี้ถ้ามีบ่อนใดผิดพลาดผมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อทุกคน ตอนนี้เอ็มก็ซื้อข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็กำลังเดินไปหาพระมาเด้อ มาใส่บาตรพร้อมกัน หลังจากจะใส่บาตร ก่อนข้อยจะใส่บาตรข้อยก็ต้องปลดรองเท้าออกต้องเดินตีนเปล่าเพราะว่าเขาถือ หลังจากเอ็มมาซื้อกับข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็ยืนรอพี่ๆน้องๆเขาใส่บาตรเพราะว่าต้องยืนต่อแถวรอแถวอย่างเดียวทุกคน เพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์วันที่ดีที่ทุกคนต้องใส่บาตรทำบุญทำทานเพื่อคนที่ลาลับไปแล้ว หลังจากคนที่มาใส่ก่อนเขาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เขาก็กลับไป ตอนนี้ก็มาถึงคิวของผมแล้วเด้อ ตอนนี้ก็มาจากพี่คนนี้ ผมว่าจะนั่งใส่บาตรแต่ลูกพี่เขาว่าไม่ต้องนั่งก็ได้ยืนใส่ ตอนนี้ผมก็ใส่บาตรมาเด้อทุกคนมาใส่บาตรพร้อมกันมารับบุญมารับพรพร้อมกันเด้อทุก หลังจากผมใส่บาตรเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็ยืนรอพี่ๆเขา พี่ๆเขาใส่บาตรยังไม่เสร็จแล้วก็จะยืนรอรับบุญรับพรพร้อมกันเด้อทุกคน มื้อนี้เป็นวันจันทร์วันดีวันงามมาใส่บาตรพร้อมกันเด้อทุกคน แต่ข้อยก็บ่ฮู้หยังหลาย แต่ข้อยเพิ่งใส่บาตรเป็นสองสามครั้งแรกนี่เองก็บ่ฮู้หยังดอกทุกคนมาเด้อมารับพรพร้อมกัน
ตั้งใจคุณโยม ยะถา วาริวหาปุราปริปุเรนติสังฆังสังฆังสังเวตัง เอเตจัมมะติสังฆมังคิปังสิวาจังสังโฆสัพเพปุเรนโตสังฆาปา จันโทปนะราโสยะยามานิโชติราโส อายุมั่นขวัญยืน นะโยมนะ
สบายดีทุกคน หลังจากผมรับพรเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ผมจะพาทุกคนไปเดินเล่นตลาดหน้าเซเว่น ตอนนี้ผมก็หาซื้อของที่ผมต้องการ ตอนนี้ผมก็
ซื้อตัวเนี้ยใส่กุญแจดีไหม กุญแจห้อง ซื้อสิ
หลังจากข้อยเลือกตัวนี้แล้วว่าจะซื้อเอาไว้ใส่ในกุญแจห้อง
ไอ้เท่าไหร่ครับพี่
และแล้วข้อยก็บ่พลาด ข้อยต้องเอามันมาให้ได้ ตอนนี้ก็กำลังเลือกดู ให้มันที่ตุกที่มันถูกสายตาและมันสวยดีที่สุด สบายดีทุกคน หลังจากผมได้สิ่งที่ผมต้องการแล้ว สำหรับคลิปที่ใส่บาตรก็ไม่มีอะไรเยอะแยะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้ก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อทุกคน